โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง และเป็นโรงเรียนที่ได้ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สอง ดาว โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมคุณธรรม และจริยธรรมให้กับคณะครู บุคลากร และนักเรียน รวมไปถึงการบริหารจัดการในด้านต่างๆ เพื่อมุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการผ่านการบริหารงานแต่ละด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน การจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่น มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดครูเวรดูแลตามจุดต่างๆรอบโรงเรียน มีการอบรมให้ความรู้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในด้านต่างๆ มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประเด็นที่สอง มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผล แผนพัฒนา และนำผลการประเมินมาพัฒนาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่สาม คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการกำหนดแนวทางการดำเนินงาน โดยผู้บริหาร ครู และตัวแทนนักเรียน ร่วมกันค้นหาปัญหา สาเหตุ เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่ค้นพบ โดยจัดการประชุม ระดมความคิด นำคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ทั้งสามฝ่าย มาพิจารณาร่วมกัน ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่กำหนดขึ้น ประกอบด้วย ความมีวินัย ความรับผิดชอบ จิตอาสา ความพอเพียง และความซื่อสัตย์ ประเด็นที่สี่ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศด้านงานคุณธรรม พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์วิธีการในการปฏิบัติงานพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการสนับสนุนการพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน ดังนี้ หนึ่ง จัดประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงาน ทั้งการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายในโรงเรียน สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สอง บูรณาการกิจกรรมการพัฒนาคุณธรรม สอดแทรกไว้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมบริจาคโลหิต กิจกรรมวันเชิดชูเกียรติ เป็นต้น ประเด็นที่ ห้า สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน หน่วยงานภายนอก มีการเชิญวิทยากรที่เกี่ยวข้องกับด้านคุณธรรม และการเสริมสร้างจิตสาธารณะที่ดีสำหรับเยาวชนให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ในคาบคุณธรรม และโรงเรียนได้ดำเนินการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาระบบบริหารจัดการโครงการโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว ประเด็นที่ หก การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ มีการประเมินความโปร่งใสของโรงเรียน ในส่วนของการส่งเสริมตามมาตรฐานทางจริยธรรม อันได้แก่ การส่งเสริมให้ครูมีคุณธรรม จริยธรรม มีการขับเคลื่อนจริยธรรมภายในองค์กร มีการประเมินจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ ครู และบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียน ทั้งนี้ได้มีการให้ผู้รับผิดชอบหรือผู้ติดต่อหน่วยงาน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสภายในองค์กรด้วย ประเด็นที่ เจ็ด ได้รับการยกย่องหรือเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก จากการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมในด้านต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล ได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายในและภายนอก ดังต่อไปนี้ หมู่ยุวกาชาดต้นแบบระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานศึกษาที่มียอดการออมสูงสุดจากกิจกรรมส่งเสริมการออม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมลดการใช้พลังงานไฟฟ้าของโรงเรียน ประเภทจำนวนนักเรียน สามพัน คนขึ้นไประดับประเทศ ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ประเด็นที่หนึ่ง ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในด้านคุณธรรม ผ่านการขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการของโรงเรียน พร้อมทั้งนิเทศติดตามการดำเนินงาน รวมถึงประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท เช่น การจัดแหล่งเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน จัดกิจกรรมต่างๆ ที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรมของนักเรียน เป็นวิทยากรด้านคุณธรรมในการอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน มีผลงานทางวิชาการในการจัดทำวิจัยทางการศึกษา และจัดโครงการกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท และได้รับการยอมรับยกย่อง และเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายใน และองค์กรภายนอก ดังนี้ รางวัลผู้นำบริหารการศึกษายุค Disruption รางวัล โอ เบค Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลโรงเรียนระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน ระดับมัธยมศึกษา ประเภทจำนวนนักเรียน สามพัน คนขึ้นไป ประจำปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบสี่ รางวัลครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเป็นบุคคลรัก ศรัทธา และเสียสละอุทิศตน ในวิชาชีพเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา รางวัลเป็นผู้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยากรพี่เลี้ยงการพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านครู ประเด็นที่หนึ่ง ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โดยออกแบบการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณครูมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดการเรียนการสอน ปลูกฝังคุณธรรม ส่งผลให้ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ การได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลรัก ศรัทธา และเสียสละ อุทิศตนในวิชาชีพเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประเภทครูผู้สอน ประเด็นที่สอง ครูมีการจัดการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ครูมีการจัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักสูตรนวมินทราชินีศึกษา เป็นแนวทางการจัดประสบการณ์เรียนรู้สำหรับผู้เรียน เน้นการสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดกับนักเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง และครูมีการวัดและประเมินผลการใช้รูปแบบที่หลากหลาย ตามศักยภาพของผู้เรียน และมีการวัดและประเมินผลด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่เกิดกับผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม ประเด็นที่สาม ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรและบวชเนกขัมมจารินี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยครูเป็นวิทยากรในการฝึกซ้อมการปฏิบัติตนที่เหมาะสม มีการสร้างแกนนำครูในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง มีการสนับสนุน ส่งเสริมความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม ให้ครูในกิจกรรมคาบคุณธรรม เพื่อให้ครูเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท ครูมีการพัฒนาแผนงานคุณธรรม และโครงงานคุณธรรมขึ้นในโรงเรียน ได้แก่การจัดทำแผนโครงงานคุณธรรม การประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียน โดยมีนักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ เพื่อร่วมกันคิด แก้ปัญหา ปรับปรุง และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่สี่ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ครูมีการสร้างเครือข่ายชุมชนทางวิชาชีพในโรงเรียน เป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนครู เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษไว้บริโภคในครัวเรือน เป็นการดำรงชีวิตพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช โดยทำพอประมาณให้เหมาะสมกับตนเอง ไม่ฟุ่มเฟือย และฝึกตนเองให้รู้จักความพอดี พอเหมาะ รวมทั้งการสร้างเครือข่ายภายนอกโรงเรียนจากการศึกษาดูงานของโรงเรียนอื่นๆ ประเด็นที่ ห้า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้ปฏิบัติงานในโรงเรียน และได้มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ เว็บไซต์ของโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนได้นำเสนอผลงานโครงงานที่เป็นแบบอย่างสู่สาธารณะ โดยให้นักเรียนแต่ละระดับชั้น คัดเลือกโครงงานคุณธรรมที่โดดเด่น แล้วนำมาเสนอในกิจกรรมวันเปิดบ้านนวมินทร์ที่เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกสถานศึกษา เข้าศึกษา แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ประเด็นที่ หก ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน มาทำงาน และเข้าสอนตรงเวลา พูดจาสุภาพ ช่วยเหลืองานของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ พร้อมทั้งออกแบบกิจกรรมบูรณาการคุณธรรมเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ ประเด็นที่ เจ็ด ครูได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน หรือองค์กรภายในและภายนอก ครูได้รับการยกย่องเป็นบุคคลต้นแบบแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขา แม่พิมพ์ดีเด่น จากสมาพันธ์องค์กรผู้ทรงคุณค่าของแผ่นดิน รางวัลคุณค่าแห่งแผ่นดิน จากสภาผู้ทำประโยชน์เพื่อสังคมไทย รางวัลครุสดุดีจากครุสภา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ทั้งระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัด และระดับประเทศ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน ประเด็นที่หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม โรงเรียนได้มีการจัดอบรมเข้าค่ายคุณธรรม จริยธรรมในทุกปีการศึกษา โดยได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรคณะพระสงฆ์ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ประเด็นที่สอง โครงงานคุณธรรม โรงเรียนได้กำหนดให้นักเรียนแต่ละห้องทำโครงงานคุณธรรม โดยกลุ่มบริหารงานบุคคล ได้มีการประชุมวางแผน ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติโครงงานคุณธรรม ผ่านคุณครูหัวหน้าระดับชั้น ชี้แจง และวางแนวทางการทำโครงงานคุณธรรมของแต่ละระดับ ได้กำหนดหัวข้อหลัก เพื่อใช้เป็นแนวทางให้แต่ละห้องเรียน ดำเนินการทำโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน โดยมีคุณครูที่ปรึกษาแต่ละห้องเรียน ทำหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาโครงงาน ดำเนินการโครงงานคุณธรรม สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ได้กำหนดไว้ ประเด็นที่สาม การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งกาย วาจา ใจ ตามบทบาทหน้าที่และระเบียบวินัยของโรงเรียน เช่น การตรงต่อเวลา การแต่งกายเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดี มีวินัย มีความรับผิดชอบ ด้วยการยกย่อง ชื่นชม และมอบเกียรติบัตรแสดงความชื่นชมในการเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งนี้มีนักเรียนที่ได้รับรางวัลจากหน่วยงานภายนอก เช่น รางวัลความประพฤติดีจากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ประเด็นที่สี่ นักเรียนเป็นผู้นำด้านคุณธรรม ด้วยการนำเสนอผลงานโครงงานคุณธรรม ในกิจกรรมเปิดบ้านนวมินทร์ เปิดบ้านพหุปัญญา น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และนำเสนอผลงานในรายวิชาพระพุทธศาสนา โดยการนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้นักเรียนยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางศาสนาของโรงเรียนเป็นประจำทุกสัปดาห์ เช่น การเข้าร่วมการตักบาตรทุกวันศุกร์ การร่วมทำบุญในวันสถาปนาโรงเรียน และปฏิบัติตน และสมาธิภาวนาเป็นประจำทุกวันในกิจกรรมหน้าเสาธง รวมถึงการเป็นผู้นำสวดมนต์ในงานพิธีทางศาสนา และประเด็นที่ห้า การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม นักเรียนในแต่ละห้องเรียนได้มีการจัดตั้งโครงการห้องเรียนสีขาว โดยมีตัวแทนนักเรียนเป็นคณะกรรมการแต่ละฝ่าย นอกจากนี้นักเรียนยังได้มีส่วนร่วมกับหน่วยงานอื่น โดยเฉพาะภาคีสี่ฝ่าย ซึ่งกำหนดเป็นหลักห้ารอ คือ ร่วมคิด ประเด็นที่หก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงได้มีการกำหนดคุณลักษณะที่ดี และค่านิยมของนักเรียน ตามสถานศึกษากำหนด จากผลการประเมินภายในของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสดงให้เห็นว่านักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะและค่านิยม ตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ มีสัดส่วนดีเยี่ยม จากการติดตามการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์แบบต่อเนื่อง ตลอดช่วงชั้นของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่านักเรียนสามารถรักษาระดับการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตลอด สาม ปี ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบห้า จากการบริหารงานด้านต่างๆ ตามแนวทางของโรงเรียนคุณธรรม ส่งผลให้ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการสนับสนุน เพื่อร่วมพัฒนาคุณธรรมของนักเรียน ให้เป็นไปตามคำขวัญของโรงเรียน คือ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ และเพื่อให้นักเรียนเป็นต้นกล้าแห่งคุณธรรม ที่จะเติบโตอย่างสวยงาม และมั่นคงในสังคมต่อไป